นี่ล่ะล่ะ
โตโต้บวชเณร ภาคฤดูร้อน
เออ โบสถ์ก็เป็นผู้ดีได้บานนี้ได้
เฮ็ดผมจุก
โอ้ยอย่าให้ดื้อได้เด้อบานนี้เด้อ ไม่โจรในสลัก
จะโจรเลยสะ
กินกับเข่าโอ้มาหลายเลยเถอะ
อืม
มามา
อย่ามาหาเพื่อนลูก
เอาว่างไว้นะพี่
โจรร้านบวชผลวิชิ
ไปตูตะเบิ้ง
ค่ายรุ่นแม่ม น้ำล้นลูกน้ำล้น
น้ำล้น ไอเนนไอเนนน้ำล้นไอตัวนอนนี่บอกมัน ว่าเราโกนแล้วน้ำล้นบ่ ไอตัวคือเด็กแหวนเอาทรงนี่นะ เจ้าทรงนี่นะ ไปเปิดน้ำ
ข่าวจะโบดละ
เปิดน้ำ เจ๊เจี๊ยบ เจี๊ยบ
เย็บบ่
วิดีโอบ่
มิดเหมือนกัน
มันเก็บ
เรียนคู่ด่ามันเห็นไหมด่าเห็นไหมเห็นว่า อันนี้เราโมกระด่า
ป่าไม่เห็น
มันเก็บหลาย
น้ำนะ
อืมอย่าเออเราพวกตัวดุเนาะเราอันนี้คือเวลา
เอาขิงด้วยกันเมื่อไหร่
ไป
นี่ยืนเม็ด
ไปไปเตียงเวียกเจะของรู้แล้วเราไปเวียกเจะของแล้วไป เวียกเจะของแล้วไป มันโอนความมือแรงจะได้ไปต้นบกได้หาพี่น้องได้
เนย
โอ้ไปนั่งที่ฮันบ่
ไปนั่งสมาธิอยู่หันบ่บัดนี้
ทำโทษ
ว่าได้นั่งสมาธิอยู่หันได้บัดนี้นั่นต้นบกได้มือแรงเจ้าองค์เลยล่ะเด้อบัดนี้ อันเพื่อทำพิษละมือแรงละได้องค์นี้ญาติองค์หกก็ก็อันทบดินเหมือนแบบนี้
หัวงอนงอนยันเป็นหัวงอนงอนอยู่
เออยา
ต้นวิ่งไปทำไมนะ
คันพอคันพอว้าคันแม่นโหดคอเพิงแล้ว แม่ยังมาสู้ไป ซื้อเกือบคู่จะได้เลยนะ
เล่นไปแล้วทางนี้ขยัน
แล้วกี่บาทได้บิดเบอร์คู่หรือยัง
ย่างซ้ำแม่
เพิ่นเพิ่นมันจะได้
ถ้าไปว่างกันมื้ออื่นแหละ
มันไปไม่ได้เขาปิดร้านปิดโล่งอยู่นี่ละงานอยู่นี่ละ
แล้วเพราะมันได้
แล้ววันสงกรานต์ก็เปิด
จะลอยบอกมา
แล้วเราไปเมียนแล้วเราไป เมียนแล้วไป
ใช่
เมียนแล้วไป
บ้านแนวนั้นมันอันนั้นแหละเขาจ้างราคาพวกนี้เขาซื้อมาเท่าเลยเท่าเลย
เงยหน้าเนี่ย
ได้แป้งเขาเฮิร์นหมื่นห้าเลยค่ะ เวที่เราซื้อทองทีนะเขาซื้อหมื่นสี่
เขาจะซื้อ ปลาซบน่ะแล้ว
ปลาซบเนี่ย
ราคาถือว่าเราช้างขายพันห้าเนี่ยเราก็ช้างเราตีสองพัน
โอ้ ปลาซบนะมัน ก็กิน อย่าไปใกล้หมานะหนู
ไปจุดมาเอาลูกเลย
ตีก็คือ
มาเอาเองเองมือ
ไล่มันก็ไล่
ใครจะไปบ้านยายชูอะ ยกมือขึ้น เอ้
ตีทองเก้าสิบ
ไป
แล้วนี่แพ้เชิญมาตีทองร้อย
ไปไป มาครับ
คนบ้าง
แม่
อัน
มาดูร้องเหรอน้องจะมา
ตัวเล็กตัวเล็กมันเก็บได้แล้วเส้นนี้
อยากได้ป่าเด้อเขาเมื่อก่อน
รู้นะเอาแน่ๆรู้กันเลยค่อยกับว่าโด่งเลย
แล้วก็ยังมือจะเป็นคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมากัดมากัด
มาเสนียนได้มือมาครับได้มือไปเลย
เดี๋ยวมือลูกเดี๋ยวมือเมื่อหัวเออ
รู้จักแล้วไม่อยู่น้ำเลยรู้จักก็ไปวิ่งตะพุน ไม่ได้ว่าจะหุ่น
หลายคนหลายจับเนาะ
ทางเนื้อมาหมด เออ เออ อันนั้นก็อยู่ในลุงพูดมาค้างโลด
คันโยใหญ่นะบางครั้ง เรื่องคันโยใหญ่แล้ว
ใจเย็น
เอามาทางคูถึงได้ กว่าจะเจอกระถึงไม่ได้
รถลุงมัน ขาแข็ง ไม่ทันแบบนั้น
อันนี้มันน้อยอย่างเดียว
เนี่ยก็ถามอยู่มือรถ เห็นกับต้องไหมเอามาอยู่ นับดูนะนับนะนับนับ นับ
ไม่หลายคนหลาย
<laughs>
สิบหกข้างบนใหม่ สิบหกก็ยังมีท่านเห็นใหม่อยู่บ่นี่ปีหลังยังมี โอ้ได้หลายแล้วยูโร
ผิด ของเขามาแม่เขาจะ ลำมันมาผม
ทีนี้ปีโตว่ายังไม่
ไม่เลยมา
เคยมาถึงได้ เคยมาถึงได้ แล้วแต่เพื่อนถึงได้แบบนั้นก็ได้มาอยู่เพื่อน เพื่อนนี้เป็น สายไปหน่อยเพื่อน เก่งแล้วไหมแล้ว เออใช่
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ซ้ายขวา
เออเรามาเสีย
โอ้ภาษา หันคนยังเลยขึ้นไปอยู่ได้ขนาดสองที่หนัง
เออเออเออ
นี่นะ
เออ ตั้งมาอยู่ธรรมดาไม่เอาไว้
เพื่อนจะคังกับไปว่า
แล้วอีกสักพักนะ จบจนแล้วนะอันนี้มันดี
อายุคนนี้มันมีคนไปเลย
อันนั้นโอ้ยเจ้ามีสลัดเลยแล้วไปยังอยู่ในนี้
แล้วทำเอาไปนี้จอ
เออเดี๋ยวนั้นเจ้า
มันง่าย
นับแล้วนับแล้ว เออฮะนะ แปดแปด
พอดีแจ้ง
สิบแปดทางบวชใหม่
เจ้าของมัน
มันแค่เราคอยดูปัญหา
เป็นลม
อยู่เหอะไม่ได้ปัญหา
พูดมาพี่
เอออันนี้มันวางอยู่ค่ะ
โอ้โห
กันว่าวันนี้นังตาเด่น
โอ้
มาพี่
ไม่ปัญหากันเนาะ
อ๋ออย่าว่าไม่ได้ปัญหา
ว่าเราคือตัวอย่างรุ่นดีตอนนี้ก็พอเรา
พูดจำนำ นี่คืออันนี้เนี่ยนะเขาบอกนะโมสามชุบนะโมนะโมนะโมยกนะโมมีตัสสะปัจจเพลนะโมนะโมอยู่
นะโมตัสสะนะ
เออ
นะโมตัสสะโอ้ยเหรอวะ
ว่าว่านะโมตัสสะกับนะโมตัสสะนะโมตัสสะมันโอ้มันว่าเนี่ยเรื่อง
เอ้านะโมนะโมนะโม โอ้ยนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะโอ้ยเหรอ
ก็คือนี่น้อยอยู่อ่ะ มันหลายคนหลายเป็นไหน เออ
ว่าทำมันเป็นมือ
เมื่อคุณจะก้อนครับนั้นถวาย ก็เนี่ย
อะพรัหมจริยาเวรมณี มุสาวาทาเวรมณี สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี วิกาลภูชนาเวรมณี วิกาลภูชนา เวรมณี นาจกีตะ วาทิตะ